สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชมพระปิดตา หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่3องค์ ก็เป็นพระสำนัก นี้ทั้งนั้นนะครับเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมนะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ที่ชมผู้ชมนะครับก็มี อยู่ในกรอบเหลี่ยมพลาสติก2องค์นะครับ แล้วก็ เปลือยอยู่1องค์นะครับผมก็ไม่อยากจะ นำพลาสติกออกนะครับเพราะว่าอยู่ในนี้ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ ให้ชมกันไว้นะครับเพราะว่า เป็นการศึกษานะครับเป็นการศึกษา หาความรู้ร่วมกันนะครับผมก็จะให้ดูทีละองค์นะครับ องค์นี้เนี่ย เป็นพระปิดตาหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะครับ ที่ ท่านสร้างไว้ ซึ่ง ท่านสร้างไว้ก็ น่าจะไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่เอาไปสร้าง เหมือนกันนะครับแต่ว่าพิมพ์จะบางกว่านี้นิดนึงนะครับ เนื้อจะบางกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็คือหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลาง นะครับหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางกรุงเทพนะครับวัดบึงทองหลาง เนี่ยรอยชนวนจะเข้าเรียนด้านใต้นี้นะครับและผิวพระเนี่ยก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับผิวพระก็จะเป็น พรุนพรุนพรุนลักษณะนี้ครับเพราะว่า องค์นี้เป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง หล่อหูในตัวแบบหูปลิงนะครับแบบหูปลิงเหมือนกับหลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับเนี่ยหล่อหูในตัวเลยนะครับ เป็นพระรูป นั่งขัดสมาธิ นะครับปิดตา ครับปิดตา เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของหลวงพ่อพักเนี่ยส่วนมากก็จะไม่มีหูไม่มีหูแล้วก็จะเป็นองค์บางๆนะครับองค์บางๆแล้วก็แขนเนี่ยมีลักษณะ คล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือนนี่นะครับคล้ายๆแต่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ในเนี้ยก็ยังเห็น รอยขี้เบ้าอยู่นะครับเนี่ยใน หน้าตักเนี่ยครับเนี่ยยังเห็นรอยดินขี้เบ้าดำๆอยู่นะครับผิวพระก็จะเป็นรอยพุนๆพุนๆอย่างนี้ เป็นลักษณะของพระหล่อโบราณนะครับ เนี่ย พระหล่อโบราณบางท่านก็เรียกว่า เป็น อะไรเขาเรียกว่า ร่องรูร่องเม็ดทรายนะครับเป็นรูเม็ดทราย ที่ดินขี้เบ้าที่มัน หลุดออกไปนะครับเม็ดทรายก็ หลุดออกไปก็โลหะก็เข้าไปแทนที่อันนี้ ก็โลหะนะครับเม็ดทรายก็หลุดเข้ามาในเนื้อแล้วก็หลุดออกไป ในช่วงที่เคาะออกนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นขี้เบ้าที่ ไม่แน่นตัวนะครับเพราะว่ามูล ขี้วัวเนี่ยที่ผสมเนี่ยอาจจะแห้ง นะครับแล้วก็เม็ดทรายเยอะนะครับดินที่เอามาพอกเนี่ย เม็ดทรายเยอะก็เวลาหลอมเข้าไปเนี่ยเม็ดทรายก็หลุดออกจาก ขี้ดินนะครับมูลวัวเนี่ย นะครับก็ทำให้ฝังอยู่ตามผิวพระนะครับพอหลังจากเคาะออกแล้วขี้ทรายก็เม็ดทรายก็หลุดออกไปบางส่วนก็อาจจะฝังอยู่ข้างในเนื้อบ้างนะครับก็จะเห็นเป็นรอยรูพุนๆลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อชนิดหนึ่งนะครับเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อก็ลักษณะดูก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด เนี่ยครับอันนี้ด้านหลัง ครับอันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่ง ครับอีกเหรียญหนึ่งก็อันนี้ก็คงจะชินตากันนะครับก็เป็นเหรียญ เป็นพระเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญ อันนี้เรียกว่า หลังยันสี่ หลังยันสี่ หัวใจพระปัทมังนะครับหัวใจผงปัทมังพระปัทมังหัวใจปัทมังนะครับ ทุสะมะนิเขาว่าอย่างนั้นนะครับตามตำราว่าเป็นทุสะมะนิ นะครับ ก็ลักษณะเนื้อก็เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัด ไม่ใช่หล่อโบราณแบบเมื่อองค์เมื่อกี้นี้นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆพัดเก่าๆเนี่ยก็จะดูความแห้งนะครับก็จะดูความแห้งของ เนื้อ รอยย่นๆนะครับรอยย่นๆของผิวพระนะครับ ผิวพระจะต้อง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีความใหม่หลงเหลืออยู่นะครับมีความหมองของโลหะนี่ครับ นะครับอันนี้ ผิวอาจจะแห้งกระเทาะไปบ้างนะครับเนี่ย ร่องรอยของการ คราบไคลคราบธรรมชาติความเก่าธรรมชาติ นี่ครับ นี่คือ ธรรมชาติของ ดูตามซอกนะครับดูตามซอก อันนี้พระผมไม่อยากจะแกะพลาสติกออกนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของความ เก่านะครับ อาจจะมีเงาสะท้อนหน่อยนะครับผมก็พยายามจะพลิก นะครับไม่ให้เงามาสะท้อนมากนะครับให้ดูตามผิวพระนะครับว่า ผิวพระนั้นจะต้องแห้งหม่นคล้ำนะครับเพราะว่า พระอายุ100 กว่าปีนะครับพระอายุ100 กว่าปีก็ต้องมีความแห้งมีความเก่ามีคราบมีรอยฝุ่นอะไรลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นหลังยันสี่เขาเรียกว่าทุสมานินะครับ ซึ่งเป็น ในจำนวนเมฆพัดนี่เป็นพิมพ์เอกของท่านนะครับเป็นพิมพ์เอกนะครับ ดูอีกชนิดหนึ่งนะครับของหลวงปู่บุญ อันนี้เป็นผ้าปิดตา ด้านหน้าก็เป็นพระพุทธนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธอันนี้จะเปลือยอันนี้จะเห็น นะครับจะเห็นได้ว่าผิวพระนั้นจะเหมือนองค์เมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยเหมือนองค์ยันสี่นะครับ จะเหมือนกันนะครับมีคราบแดงๆคราบฝุ่นจับแดงๆเนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ดูแล้วก็เหมือนกัน เนี่ยมีคราบ ข้างในแดงๆอันนี้ก็คราบแดงๆ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของความเก่านะครับผิวพระก็จะมีลักษณะนี้นะครับแดงๆลักษณะนี้ นะครับมอง เดี๋ยวขยายอีกนิดนึงนะครับ นะครับนี่ดูความเก่าความย่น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 เป็นเม็ดๆของผิวพระนะครับอันนี้ผิวพระก็ต้องเป็นเม็ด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 เหมือนกันนะครับเป็นรอยย่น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  ของผิวพระ นี่นะครับ ก็พยายามจะทำมือให้นิ่งๆนะครับ เพื่อจะให้พิจารณาผิวพระเวลาส่องพระนะครับ ส่องพระเนื้อเมฆพัดเนี่ยเก่าๆเนี่ย ผิวพระจะไม่ตึงนะครับตึงเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีรอยย่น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  นะครับเนื้อเมฆพัดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น ของหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตานะครับด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตา นะครับ ยันสี่ตัวนะครับ พุทธสังมินะครับเนี่ยพุทธสังมินะครับแล้วก็ปิดตาอันนี้เป็น อีกพิมพ์หนึ่งของหลวงปู่บุญนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งด้านหน้าเป็นพระพุทธนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธ นี่ ด้านหลัง ก็เป็น พระปิดตาแล้วก็เขียนว่าพุทธสังมิ พุทธสังมินะครับ รอบพระปิดตานะครับ ผิวพระนะครับผิวพระ ก็จะให้ดูผิวลักษณะผิวพระนะครับจะต้องเป็นรอยลักษณะนี้ครับเป็นพรุนๆนิดๆนิดๆผิวพระถึงจะตึงแต่ก็มีความเหี่ยว อยู่ในทีนะครับมีความรอยย่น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  นะครับ อันนี้ก็ด้านใต้ก็จะเป็นรอยช่อหักช่อแทงชนวนนะครับเพราะว่าเป็นน้ำโลหะนะครับเนี่ย ชนวนก็จะเข้าทางนี้นะครับชนวนเนี่ยเข้าทางนี้นะครับ เข้าทางด้านหลังเนี่ยด้านใต้นะครับอันนี้ก็รอยหักชนวนไปนะครับ หักชนวนง่ายเพราะว่าพระเนื้อเมฆพัดนี่จะเปราะนะครับคงจะหักชนวน นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยมีรอยตะไบเท่าไหร่นะครับนี่ ก็มีรอยร้าวลานของเนื้อเพราะว่าพระเนื้อเมฆพัดเนี่ยจะเปราะนะครับก็จะมีรอยร้าวนิดๆนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่หักออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งนะครับ คราวนี้ ผมก็มีพระอีกชนิดหนึ่งนะครับตอนซื้อมาเนี่ย ก็ดูความเก่านะครับอันนี้ดูความเก่าแต่อันนี้บอกก่อนนะครับไม่ใช่หลวงปู่บุญใช่หรือไม่ใช่ไม่ทราบนะครับ แต่ก็ ดูว่า มีความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นพระที่ หล่อได้สวยบางคนบอกว่าเป็นของ หลวงพ่อทาบ้างหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้บ้างนะครับเพราะว่าต้อง บอกแถวนั้นนะครับแถวนั้น นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าที่ไหนแต่ว่ามีรอยเทเบ้านะครับรอยเทเบ้าเข้าที่ด้านใต้และพระก็มีรอยพระเนี่ย เป็นเนื้อเขียวปีกแมลงทับเลยนะครับบ่งบอกถึงอาจารย์ยุคเก่าได้อย่างดีนะครับ เนี่ย เนื้อเนี่ยเป็นสีเขียวปีกแมลงทับเลยนะครับ บางคนบอกว่าเป็นหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้บางคนว่าเป็นหลวงปู่บุญแต่หลวงปู่บุญผมดูตำราแล้วไม่มีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรบางคนก็ว่าเป็นหลวงพ่อทาบ้าง นะครับแต่เนื้อเนี่ยเนื้อพระเนี่ยเป็นสีเขียวปีกแมลงทับเลยนะครับ เนี่ยรอยเทเบ้าเข้าด้านใต้เนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นยันสาลิกานะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระปิดตาเนี่ยเนื้อออกสีเขียวปีกแมลงทับเลยสวยมากครับ จะเป็นเนื้อออกเมฆสิทธิ์ก็คล้ายๆเป็นเมฆพัดก็คล้ายๆเพราะว่าเนื้อออก จะเป็นเมฆพัดก็เป็นจะเป็นเมฆสิทธิ์ก็เป็น นะครับก็เนื้อออกสีเขียวปีกแมลงทับนะครับ เนี่ย เป็นพระปิดตาซึ่งหล่อได้สวยมากครับอันนี้เป็นหล่อโบราณแน่นอนนะครับเนี่ยดูผิวพระนะครับ เนี่ยดูผิวพระจะพุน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 ลักษณะนี้นะครับ ท่านผู้ชม ถ้ารู้ว่าเป็นพระปิดตาสำนักไหนช่วยแจ้งมาทางผมด้วยก็ได้ครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็เล่นพระนี่ก็ไม่รู้หมดแล้วครับถึงแม้ว่าผมจะชอบพระแล้วก็สะสมพระ มานานนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ รอยขรุขระขรุขระเนี่ยอันนี้รอย เทก้านชนวนอยู่นี่นะครับก้านชนวนอยู่ทางใต้เหมือนกัน น่าจะยุคเดียวกับหลวงปู่บุญนะครับ ก็ไม่รู้ว่าบางคนก็บอกว่าหลวงปู่นาคบางคนก็ว่าหลวงพ่อทา ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวแล้วนะครับ ครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ